สวัสดีครับทุกคน วันนี้นำแนวคิดสำคัญของรอนด้า เบิร์นมาฝากกันนะครับ รอนด้า เบิร์นเป็นคนที่เขียนหนังสือ The Magic Hero และก็ภาพยนตร์ The Secret นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มาฟังกันครับว่ามีแนวคิดอะไรที่คุณจะเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันได้บ้าง ข้อหนึ่ง ไม่มีใครเกิดมามีพร้อมทุกอย่าง หากเกิดมาแบบนั้นชีวิตก็คงไม่มีอะไรต้องแสวงหา คุณมาสู่โลกใบนี้เพื่อทำความฝันให้เป็นจริง คุณมีทุกอย่างพร้อมในสิ่งที่คุณต้องการจะทำอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าไม่มี ข้อสอง อย่าไปคิดว่าเงื่อนไขจากโลกภายนอกจะมาตัดสินว่าความฝันคุณ ความร่ำรวยของคุณจะบรรลุความต้องการหรือเปล่า หากแต่ว่าเมื่อคุณค้นพบศักยภาพของตัวคุณเอง คุณจะได้ทุกอย่างที่คุณต้องการ เมื่อคุณค้นพบตัวเอง ข้อสาม เราแต่ละคนเกิดมาพร้อมกับความสามารถส่วนตัวเอง นี่คือสิ่งพิเศษที่เรียกหาคุณ เสียงเรียกหาคืออะไร เสียงเรียกหาก็คือภาพที่คุณเห็นอยู่มันตลอดเวลา หรือว่าเสียงที่คุณรู้สึกถึงมันตลอดเวลา แน่นอนว่าไม่ว่ามันจะเป็นภาพ เสียงหรืออะไรก็ตาม มันคือสัญชาตญาณที่บอกว่าพร้อมแล้วที่ให้คุณไปเอาสิ่งนั้นมา แต่คนบางคนปฏิเสธเสียงเรียกหา เพราะฉะนั้นพวกเขาไม่ยอมก้าวเดินไป พวกเขากลัวหวาดระแวง แล้วก็ไม่ไว้ใจ ข้อสี่ เสียงเรียกหาคือสิ่งที่ทำให้คุณก้าวเดินไปอย่างมีความมุ่งมั่นในชีวิต มีความมั่นใจ และเสียงเรียกหาคือสิ่งที่ดึงดูดคุณ สิ่งที่คุณหลงไหล ทำให้คุณเต็มไปด้วยความอิ่มเอม ปิติยินดี รู้สึกดีทุกครั้งที่ลงมือทำ คุณเคยเป็นไหมครับที่มีความหลงไหล หรือว่ารู้สึกดีเวลาทำอะไรบางอย่าง นั่นแหละครับ คุณกำลังทำตามเสียงเรียกของคุณ ข้อห้า เมื่อคุณปฏิเสธเสียงเรียก คุณก็จะปล่อยให้ชีวิตอยู่ในความเสี่ยง ไร้ความสำเร็จ ความสุข ไม่พึงพอใจ ไม่อิ่มเอม ข้อหก อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะคุณมีศักยภาพอยู่ในตัวคุณ ในแบบที่คนอื่นก็ไม่มีเหมือนกัน ไม่มีใครดีไปกว่ากัน ทุกคนก็ไม่เพอร์เฟกต์กันทั้งนั้น ทุกคนต่างมีดีในแบบของกันและกัน ข้อเจ็ด อย่าใส่ใจความคิดที่ข้อจำกัดทุกเรื่อง ที่ทำให้คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ หลายครั้งที่เราตื่นขึ้นมาก็โฟกัสสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ หรือเป็นไปไม่ได้ ทำไมเราไม่โฟกัสที่จุดเด่นของเรา จุดแข็งของเรา หรือว่าอะไรที่เรามีดี ทำไมเราไม่รู้สึกถึงสิ่งที่เรามี ข้อแปด การสำนึกรู้คุณจะทำให้คุณได้ทุกสิ่งทุกอย่าง จักรวาลจะริบรอนทุกอย่างหากคุณไม่สำนึกรู้คุณ ข้อเก้า สิ่งใดก็ตามที่คุณโฟกัส สิ่งนั้นก็จะเจริญเติบโต วันนี้คุณโฟกัสที่การไม่มีเงินหรือการมีเงิน เพราะฉะนั้นหากอยากจะร่ำรวยมีความสุขมากขึ้น โฟกัสไปที่ความสุขและการเงินที่คุณต้องการมี ข้อสิบ ผลลัพธ์ที่คุณได้รับในวันนี้เป็นผลมาจากความคิด ความเชื่อ และความรู้สึกของคุณ มันสะสมมาเป็นโปรแกรม เป็นประสบการณ์ต่างๆ ทำให้คุณมีพฤติกรรมแบบนี้ และได้ผลลัพธ์แบบนี้ หากคุณอยากเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ คุณต้องเปลี่ยนที่ความคิดของคุณ ความรู้สึกของคุณ และความเชื่อของคุณซะก่อน และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว สิบเอ็กซ์ Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง สิบเอ็กซ์ Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว สาม โปรเจกต์ก่อน ก็คือ สิบเอ็กซ์ Go สิบเอ็กซ์ Wealth แล้วก็ สิบเอ็กซ์ Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ สิบเอ็กซ์ Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ สิบเอ็กซ์ Go สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ to do list not to do list การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที สิบเอ็กซ์ Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ สิบเอ็กซ์ Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าทัก ไลน์ ไอ ดี ตามนี้ได้เลยครับ